เอาสบายดีเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับน้องโบซาลาวไต่เช่นเก่าเช่นเดิมทุกคนเลย แต่ว่ามามื้อนี้สิพาทุกคนออกมาจอบไร่จอบนาเนาะสิมาเบิ่งกะเบิ่งมุ้งทุกคนเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ก็น้องโบก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะเฮ็ดนาแซงว่าซั่นซะเออแต่ก็บ่ได้มาจอบแต่เฮิงแหละทุกคนเอ้ยตั้งแต่หว่านกะพุ่นแหละก็เลยบ่ได้ออกมาจอบเนาะแต่มื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งกะนำกัน เพราะว่าข้อยก็ว่าในหลายมื้อหลายทิศล่ะ กะมันก็ยากเติบแล้วเนาะไปสิพาทุกคนไปเบิ่งนำกัน คนเอ้ยนี่ก็คือเพื่องเนาะเพื่องแต่แต่หน้าปีพุ่นน่ะทุกคนเอ้ยอีพอเราเอาใส่อันนี้ไว้เนาะเอาไว้ให้งัวกินว่าซั่นซะเอาไว้ให้งัวกินเพราะว่างัวอีพอก็หลายโตได้ผู้ใดที่ว่าอยากมาเป็นลูกเขยอีพอก็สมัครมาได้เนาะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้น้องโบก็ยังโสดอยู่โสดมาหลายปีแล้วทุกคนเอ้ยยังหาสู่หาแฟนบ่ได้คือหมู่อยู่แต่สิเฮ็ดจังไดหน้าตาก็พอเขาว่าเขาว่าได้อยู่แต่ว่ายังว่าเป็นจังไดเนาะทุกคนเลยยังบ่มีผู้ใดที่ว่ามามักมาหักเลย นี่ก็คือกะน้องโบเนาะก็ยากเติบเลยทุกคนเอ้ยพอละวานไว้ตั้งแต่สองทิศหลังพุ่นแหละแต่ก็ข่อยก็คือว่าเนาะลูกสาวหลาเด้บ่ได้ค่อยเฮ็ดเวียกดอกทุกคนเอ้ยก็เลาะๆแหละๆแถวนี้แหละเนาะโดนๆเทื่อออกมาจอบอีพ่อเพิ่นว่า โอ้ยบ่มีเวียกมีงานก็ออกมาจอบให้จอบหน้าให้แน่เพิ่นว่าเพิ่นก็อีพ่อเพิ่นค่าเวียกทุกคนเอ้ยเพิ่นค่าเวียกเพิ่นให้ข้อยมาเบิ่งน้ำตะกะก็เลยถืออาสาพาทุกคนมาเบิ่งน้ำกะเฮาเนาะนี่ทุกคนเอ้ยแต่ว่าอีพ่อเพิ่นก็ได้ไถให้ไถนาไว้แล้วเนาะไถนาหูดไว้จ้ะกะของเฮาก็ยากเติบแล้วทุกคนเอ้ยนี่ก็ยากว่ะจะหน่อยอีกสองทิศก็คือสิได้ดำเนาะสิได้ดำอยู่ทุกคนเอ้ยแต่ก็ผู้ใดที่ว่าสนใจอยากมาดำไร่ดำนาซอยน้องโบก็มาได้เนาะเพราะว่าก็อยู่นำกันสองสามคนทุกคนเอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันเฮ็ดจั่งใดสิเนาะตามมีตามเกิดว่าซั่นซะก็ต้องได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ว่าตอนนี้ก็ยังหาลูกเขย <laughs> ผู้ใดอยากสนใจอยากมาเป็นลูกเขยอีพ่อก็ติดต่อมาได้เนาะทุกคนเอ้ยตัวนี้ก็เป็นแดดยามแลงเนาะทุกคนก็อาจสิฮู้เนาะนาน้องโบอยู่แถวใดเนาะเพราะว่านาของเราก็ใกล้แคมทางใกล้ห้องเนาะดำน้ำไม่เมื่อยร้อนๆแล้วก็พาไปต้นห้องทางนั้นไปสิพาทุกคนไปเบิ่งนี่ก็กาหว่านได้กำลังกำลังตั้งหน่อทุกคนเอ้ยตัวนี้กำลังหว่านเพราะว่าหน้าน้องโบก็หลายเติบได้ต้องได้หว่านกะหลายๆจ้ะอย่ามันบ่พอเนาะนี่สิพาทุกคนไปเบิ่งห้อง ใส่แก้มท่าจังซี่ อุบาสำหน่อยขี่รถไกลไปไกลมาพอได้แนวว่าซั่นซะเอ้ยนะ ทุกคนเอ้ย อากาศร้อนๆนี่มาต้นน้ำห้องจังซี่ มีแห้งยาวยาวเลยนี่เนาะ จะหน่อยก็กะยาวนี่ อย่าได้ลูกเคยมาไถนาซอยอีพ่อเด้ทุกคนเอ้ย ผู้ใดเลยว่าสนใจอย่ามาเป็นลูกเคยอีพ่อกะ มาได้เนาะ มาไถนาซอยอีพ่อมาเอามกเอาใจแล้วติทุกคน มาทำคะแนน <laughs> แต่ว่าสิมีคนมักคนมักอยู่บ่ อันเนาะทุกคนเลยกับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพาทุกคนมาเบิ่งตะกะให้น้องไผนาเนาะเพราะว่าน้องโบเพิ่นก็เฮ็ดนาแซงทุกคนเอ้ย แล้วก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย มื้อนี้ก็มาตามหาผัวว่าซั่นซะ <laughs> มาตามหาผัวเนาะเพราะว่าแคมทางอยู่ซี่ก็โอ้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกวนเผือกกวนมันทุกคนเอ้ยก็มีแต่รถไถเนาะเพียนผ่านเพียนผ่านไกลไปไกลมาเพิ่นแกะเผือกแกะมันไปขายอืม ข้อยก็ออกมาหาแนมผู้บ่าวส่ำน้อยแถวนี้แหละผู้ใดที่ว่าสนใจเนาะขะดอกขะดองก็เอาบ่แพงดอกทุกคนเลยว่าถือใจก็อีพอเราคือสิบ่เอาพอกีบหรอกเนาะ เออก็มาไถไร่ไถนาซอยเล่านี้เนาะเออเพราะว่าถืออกถือใจเพิ่นรู้มันว่าซั่นซะเออเพิ่นก็ ถือใจเพิ่นเพิ่นก็สิบ่เอาขะดอง <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็โอ้ขาดมาดนแล้วเพิ่นว่า หลายหลายผ่าหลายปีแล้วเด้อยู่มาเป็นโสดนี่ นี่กะเจ้านายกะอากาศก็เริ่มหนาวเข้ามาแล้วเนาะก็มีแต่นอนคนเดียว อย่าได้จักคนเด้มันนอนเป็นหมู่เนาะ ผู้ใดสนใจกะ ทักเข้ามาได้เพราะว่าข้อยก็โสดมาเฮิงแหละ <laughs> ต่อการครู อีพ่อเพิ่นกะยังแต่ลูกสาวหลาคนเดียวเนี่ยเพิ่นได้ผัวนำเขา <laughs> บ่มีเวียกมีงานเลาะแถวกลางบ้านนี่เนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นใส่ออกมาให้เบิ่งน้ำตะกะทุกคนนี้ก็ออกมาคนเดียวหั่นแหละผู้ตะกะก็แห้งๆอยู่บ่ว่าแต่ตะกะอะไรคนก็แห้งคือกัน <laughs> คนก็แห้งคือกันทุกคนเอ้ยเออ นี่ก็มีหยังหลายเนาะพาทุกคนมาเบิ่งให้เนาะให้หน้าเนาะ แล้วก็ผู้แลทุกคนเลยถ้าว่ากามันยากแล้วบัดดำเนาะสิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนำกันอีกเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันแล้วสิมีผู้บ่าวส่ำน้อยแถวใดสิมาไถนาซอยอีพ่อนี่ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เนาะ อ่ะคลิปพวกเราก็สิบ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะ คลิปพวกเราก็คือสิจบแต่เพียงเท่านี้เนาะมีแต่ว่าถ้าติดตามน้องโบสาวลาวไต่ต่อไปเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย